ไปขึ้น โอ้ยไว้ในอ้ายเขาเล่าเร็วๆ โอ้ย ปอบล่ำบ่เคยขึ้นอยากเบิ่งหนังสัปเหร่อ เพราะว่ามันกำลังมาแห้งเนาะกำลังมาแห้งแล้วก็เฮาบ่เคยเบิ่ง หนังมันสิฉายแต่อยู่ในโรงเฮาก็เลยบ่เคยเบิ่งเนาะ อยากเบิ่งพี่น้องแต่ว่างบเฮามาในมื้อนี้งบเฮาน้อยเฮาต้องประหยัดไว้แต่ละคนต้องประหยัด
อุ้ยนี่บ่เฮ็ดปวกไก่หน่อย นี่พี่น้องเฮ็ดปวกไก่หน่อย
เห็ดเค็มเห็ดเค็ม
เฮ็ดดำทิ่มก่อน
เออซิมนี่แหละเอาใส่กัน
อืม
เอา เอาเร็วๆ ขนาดบ่เคยกินเด้นี่ ไปขึ้นนั่นแหละ ไปขึ้น โอ้ยไว้ในอ้ายเขาเล่าเร็วๆ โอ้ย ปอบล่ำบ่เคยขึ้น ปอบล่ำบ่เคยขึ้นพี่น้อง ญาติรีบหนีบ บ่แม่นจะไม่ได้เรือนหนีบ เอาเฮ็ดจะได้บ่เนี่ยเอา ไว้ไว้เด็ดเลยเอาเลย
ตายตายตายนั่นนี่
เยี่ยมมาก อ่าพี่น้องสบายดีพี่น้องกันทุกท่านสบายดีเด้อสบายดีแน่ เออทีมงานเนาะเนาะ เป็นมือที่สองของอ่างานเนาะพี่น้องก็คือเฮาสิได้พากันไป อ่าเลาะมื้อนี้เป็นมื้ออันซิ่งเข้ารอบของงานบุญแข่งเรืออ่าปากซี่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซิ่งเข้ารอบเนาะแต่ก่อนอื่นก่อนสิไปเลาะแคมของไปเบิ่งเรือ
อันนั้นกำลังเต้นยัง น้าหัวหน้ากำลัง
เฮาสิพากัน มาพาเด็กๆมาเลาะอ่าห้างแฟนซิปมอเนาะมาเลาะเบิ่งห้างแฟนซิปมอก่อนว่าสิเป็นจังไดเนาะตอนนี้ก็คือว่าคนหลายพอสมควรสมควรเนาะพี่น้องเนาะ
คือว่านี่นี่นี่เย็นได้พี่น้องแบบว่า
โอ้ห่างเขาก็เปิดได้แล้วเนาะ
บ่เคยขึ้นเนาะพี่น้อง
ไป
กำลังมา
บ่ว่าซาเสียเวลาเดี๋ยวเฮาสิพาเด็กๆเลาะก่อนเนาะแล้วก็จัง ไปเบิ่งอยู่ไสกันจังว่าเนาะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งห้องขึ้นไปเบิ่งบอลเขาอ่าห้องหนังอยู่เทิงไป
คือนี่แหละ
เบิ่งว่าราคาหนังมันสิถูกหรือแพงเฮาต้องเบิ่งหนังก่อน ว้า เฮาสิเบิ่งอ่ะ สิไปเบิ่งราคาหนังสัปเหร่อเนาะเพราะว่าเฮาบ่เคยได้เบิ่งในโรงจักเทื่อ
เอาเสียนแล้วนี่
สัปเหร่อ ไปพี่น้อง หน้าต่างหนังเนาะ หน้าต่างหนังนี่ได้เบิ่งทุกรอบนี่สาม สาม สามสิบพันกีบ
เบิ่งตัวนี้
สามสิบพันกีบฮะ
มีอยากเบิ่งตัวนี้
อิหยังตัวนี้ ตัวนี้ซับปะเลอคนเมียนซบ หนังสองชั่วโมงห้านาที จะเบิ่งหนังหยัง
ไม่อยากเบิ่งหมดแล้ว
หลานๆน้องๆอยากเบิ่งหนังอยากเบิ่งหนังสัปเหร่อ เพราะว่ามันกำลังมาแห้งเนาะกำลังมาแห้งแล้วก็เฮาบ่เคยเบิ่ง หนังมันสิสายแต่อยู่ในโรงเฮาก็เลยบ่เคยเบิ่งเนาะ อยากเบิ่งพี่น้องแต่ว่างบเฮามาในมื้อนี้งบเฮาน้อยเฮาต้องประหยัดไว้แต่ละคนต้องประหยัดไว้ งบนี่ คันเฮาสิเอาราคาสามสิบนี่สามสิบเฮาได้นั่งหน้านี่นั่งหน้านี่มันมันไกลจ้อโพดเฮาสิบางคนนี่สิเจ็บหูเจ็บตาสิเจ็บหัวเจ็บหาง คันมีคันว่าอยากเบิ่งแท้ๆต้องราคาห้าสิบได้นั่งทางกลางเนาะนั่งใกล้หน้าจอลายมันบ่ได้ เอาไว้บ้านหน้าบ้านเฮามีเงินซะ ปอบดำ
อยากเบิ่งตอนนี้แล้ว
อยากเบิ่งหนังซะบ่เลย เอาพี่ก็จะเบิ่งหนังหยัง
เบิ่งหนูเบิ่งนั่งตัวนั้นแหละบ่เคย
หนังตัวหนังตัวนั้น
นี่บ่นั่งกำลังมาแฮะ
เออกำลังมาแห้งในเมืองไทยเลยอันดับหนึ่งของเมืองไทยสร้างรายได้ห้าร้อยล้านเลยเนาะ มาแห้งที่สุดเนาะซับปะเลอคนเมียนโซบพี่น้อง อยากเบิ่งเดี๋ยวเฮาไป เก็บเงินอีกก่อนแล้วจะคอยมาเบิ่ง ไปลง
ไป
แฮะ
คอยไปอยากลงแล้ว
มีจักลงปานใด
ไปไป
สามสิบพัน
ไปลงลงลง
ป้า
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าซะมีเงินมีคำก่อน เดี๋ยวเอาผ้าเลาะเด็กหน่อยเลาะข้างล่างในการสิผ้าเลาะอ่าไปแคมป์ของเลยเนาะไป
เอาตังค์
ปวดดอกนี่ ทำเบียดกันอาหาร
ยังยาวแหลดอยู่ ฮ้อนมันแก่มันฮ้อนแต่ว่า
เอายังมือนี่
รีสอร์ท
เอายัง
เอาอย่างเอา
เอา <laughs> ทำไม่ขาเพราะมันไม่ขาทำ แต่มันเลย
ได้แต่จุ่มอันนั้นเดี๋ยวนี้
ซอยจุซอยจุ ซอยจุ ซอยจุ
ซอยจูบ่
ซอยจุ
โอ้คือเหมือทว่าท่านนี่วะ ไป ไปนั่งหันบ่มันจังแจก
อาจอยอาจอย
เอาซอยจุหนึ่ง
จุ่มน้ำ
จุ่มเอาบ่
ตัวตันที่มันยังกว้าง
อืม
ไปคนละง่าย
โอเค เออเอาซอยจุหนึ่งแล้วก็จุ่มพี่หาหนึ่งเออ เบิ่ง <laughs> พาเด็กๆมากินซอยจุเนาะ เคยเคยกินบ่
บ่บ่
บ่เคย
บ่เคยจะมันจะเป็น
เคยกินซอยจุบ่
บ่
เจ๋งไหน
บ่เคยกินเนาะ
ได้บัดนี้
เอาเองอะไรพี่เองจ้ะ
พี่มานั่งพี่เออ
มาพร้อมกันเจอกัน เขาว่าอันเอฟในเห็น เอฟ ซี ว่าซื้อมวนเนาะว่าจะ ซื้อปอบดำ
ซื้อมวนนะเห็นว่าปอบดำว่าเพิ่นว่า พามากินซอยจุปอบดำมาบ่เคยกินนะซอยจุ
ขนาดปอบด้วยนี่
ปอบ
ขนาดปอบดำยังบ่เคยกินซอยจุนะ
เคยกินแต่อันซีนดิบ บอก
ว่าสิเป็นจังไดนะมาเบิ่งกันว่า เด็กๆเฮาสิกินได้บ่เนาะซอยจุนี้เมืองปากเซ่พี่น้อง นี่ก็พาลงมาอ่าลงมาข้างข้างๆอ่า
หานประจำ
ห่างแฟนซิปมอเนาะ นี่แหละพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะเฮาสั่งมาก็คือมีซอยจุ ซอยจุแม่นหกสิบแม่นบ่ อ่าจุ่มเพียแม่นเจ็ดสิบเนาะ
ผู้ดีสองร้อยเอ้ยผู้ดีร้อยบาท
สองหกสองแม่นแสนสามเนาะบ่รวมเนาะ
เตือนสามผู้ดีร้อย
งบเฮาก็สิเก็บกันคือเก่าเนาะ แสนสามก็มาหารหก
แจกกันนี่
สาม สองหกเออคนละ คนละสองพัน
อืม
แต่สองพันได้เงินเขาบ่มีแล้วเด้ เขาบ่มีเงินแล้วเด้
ปอบทำเบิดเงินแล้วพี่น้อง
เอาแหละ มี
อ่ะยืมยืมก่อนอ่ะ
ยืมไผนี่ยืมเอาเด้อ
ยืมเอาอันนี้นะใส่
ไม่คอยเด้อ
ไปเหลือสักสองพันอ่ะสามพัน
ยืมกับแม่ค้าอันที่มันยาก
เบิ่งส่งนี่สิได้อยู่ต่ออยู่
มาพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ บางที งบเฮาบ่ฮอดไสเฮาก็
บางทีก็ มื้ออื่นก็มื้อ
แม่นเพราะว่ามาในงบแบบว่ามาในงบแบบกันเองเนาะเก็บกันเองเล็กๆน้อยๆมาเนาะเพราะว่าอยากเห็นแล้วก็พามาเปิดเปิดหูเปิดตาแน่น้องรัฐเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาโดนแฮงพี่น้อง บ่ว่าแต่น้องรัฐแหละพี่น้องมื้อนี้แหละ
แม่น
น้องรัฐคำแสงอ่ะ
มื้อนี้แหละนี่แห้งบ่เคยมาจากเทื่อ
นี่แฮงคักเนาะบ่เคยมาปากเซเนาะกับก็เลยพาเด็กๆมาเปิดหูเปิดตา
น้องเบลต้องไปเป็นไผไทยเด้อเห็นบอกจะไปเป็นไผไทยแล้วก็เอาฝากเงินมาให้ละว่าละซาว
เห็นเอฟ เห็น
เขาบ่เอา
มือบ่ เห็น เอฟ ซี ไทยถามว่าร้านสาวกับน้องเบลก็เป็นสาวแล้วบ่อยากเป็นอ่า
สะใภ้ไทย
ฮู้มือละลีว่ะ
พี่ให้ไฟจับ
บ่ทางนั้นแฮงมือ
พอแล้ว
บ่เมื่อพี่พี่พี่ซองมาทางเฮานี่
บ่อยากเป็นสะใภ้ไทยบ่น้องเบลเนาะเอาก็แล้วแต่เนาะป้าให้ใหญ่เป็นสาวก่อน
เพิ่นว่าติดต่อมาโลด
ช่วงนี้อย่าพาวยังเด็กน้อยยังอยากลิ้นอยู่ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมารอถ่าเอาเด้อเฮา อ่าอันนี้จุป่ะล่ะจุบ่ได้จุ่มตัวได้จุ่มตัวได้จุ ซอยจุเนาะ
จู
อยู่กับผ้านะ
อ๋อนี่คือกรอบแท้ๆเลย
อันนี้คือซอยจุเนาะว่าจะเป็นจะไดมันก็จะมีตับนี่อ่าสามสิบกีบนี่ซีนนี่อิหยังหลายๆอย่างพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
ก็ซ้ำนั่นแหละ
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะเป็นจะได
อืม
แต่เราไม่มีตังค์นะ
เอาไหม
แต่เขาบ่มีเงินไหมอุ้ยนี่บ่เฮ็ดปวกไก่หน่อยนี่พี่น้องเฮ็ดปวกไก่หน่อย
เห็ดเค็มเห็ดเค็ม
เฮ็ดเข้มบ่
เออ
อืมบ่าวสลังเซียวอายเขาเด้บัดนี้
ว่าว่าเห็ดปวกไก่หน่อยมันบ่แม่นเห็ดปวกไก่หน่อยมันสิบ่สูงปานนี้มันสิบ่ยาวปานนี้
มันสั่นเนาะคือได้นี่
เว้าคือเห็ดปวกไก่หน่อยบ้านเพิ่น
อ้าวเป็นไข่อีกพี่น้องเว้ย
เอาแม่นอีกครั้งอีกบัดนี้
เป็นหวัดคำแซงเป็นหวัด
ไพ่เอาไพ่เอาไพ่พี่น้องเอาไพ่
น้าไม่โทรอีกนี่เด้อสองกูเด้อนี่เอามาเบื้องพี่เฮ็ดบัวไก่หน่อยบัดนี้
เออมา
เอาตัวนี้ไปพุ่นใช้
อ่ามั่งยังมาพี่
อืมจุบ่ได้ร่วม
กินจุนี่
เก็บไว้เก็บไว้เลิกว่า
เอาซีมนะแม่จุหันซีมจุก่อน
ตามไปทูก่อนนะ
นี่แจวจุได้นี่แจวจุ
มันแก้สั้น
อันนั้นแจวจุ่ม
นี่นี่เจ้าจุ
อาจจะมีเพลงเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพื่อน
บ่เป็น
เอานี่
ขาย
หยังบ่เป็น
เอาไพ่ใส่
เขากำลัง
หยังเฮา
แม่เอา
เพลง
บัดละยังใช้ตัวนะพี่เฮากินตัวพี่ก่อน
เอาซีมตัวนี้ก่อนเอาเอาทีละคน
ตับหวานเออตับ
กลับบ้านพี่น้อง
เอาทีละคนไผก่อน
หวานแจ้งอยู่บ่เลยเออแจ้งอยู่เอ้ยเอาใส่
ขอบใจจ้าเอา เอาหมกปอบดิบก่อนนี่อ๋อนี่ปอบดิบ
เอาอันนั้นตีใส่ใส่ตับน้ำตีปอบดำ
อืมปอบดำ
เอาเอา
เอาปอบดำเอา
ทิ่มก่อน
เออซีมนี่แหละเอาใส่กัน
เอาเอาปอบดำมาดิ
อืมอืม
ปอบไซบัดนี้เอาปอบไซเอ้ยหมูเลยบ่กินตับเลยบัดนี้
อ่า สิ สิเจ้า ใส่ตับใส่สีน้ำตีแหละเออพันกันเออนี่มันต้องแบบนี้มาพริกอย่าสู้ใส่อย่าใส่ลายอืมเอาเอาเร็วๆ
เอาของคอยไป
ขนาดบ่เคยกินเด้นี่ปาโท
ค่อยก็จะกินอันนี้เอาบ่เปลวใส่แต่แจ่ว
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
เอาเฮ้ยอ่ะอ่ะ
เอาแม่
กินโลด
อ่ะสิปวดนี่
บ่กินโลด
อืม
เอ อ บ่กินตับบ่กินซีน กินแต่สามสิบกีบสามพันลืบ ปลาปลาปลาเอามาพริกเอาเอามืดหน่วยโลพริกนะมันยังแบบว่าสะใจดิ จุนี่บ่จงไว้คอยรีดินี่แม่งอันนี้นี่เนาะ
หาย
ได้ หวยมาทางนี้เบิดเลย เบิ่งพี่น้องคอกันกำหนึ่งเนาะ เอา ว้ามาพริกเป็นหน่วยเลย อืม เอาเบิ่งตับหอศีลพี่น้อง สาม
บ่เผ็ดเนาะเผ็ดเนาะ
สามสิบกีบ แก้วมันคมๆพอดีเนาะ เป็นอะไร คักอันบ่ คักบ่
คักคัก
กินหลายกับบ่ดีเนาะกินแบบ เป็นปีเป็นสายกินเทื่อนึง สองสามเดือนกินเทื่อนึงอะนะ มันมันแบบว่า มันแพ้ท้องเนาะเพราะว่าเรากินดิบเนาะ
หมาเดียวเลย
อืม หมดพี่น้อง ที่ยังแต่จุ่มเพีย อืม <laughs> บ้านนอกขาในเมือง
ปลาหมึกเนาะ
ไปพี่น้องกาหลังจากกิน ซอยจุกิน จุ่มเพียเรียบร้อยเนาะ กาสิพากันกลับก่อนพี่น้องเพราะว่า อากาศร้อนหลายคำแสงกะวัดเนาะเป็นวัดแห้งพี่น้อง รู้สึกแบบบ่ค่อยสบายปานใดกะสิพากันกลับมาพักผ่อนก่อนจักหน่อยเนาะแต่สีแรงๆค่ำๆพุ่นแหละจังสิพาเด็กน้อยไป เข้าไปในงานเนาะเขาว่าตอนแรกนี่สิเป็นมือลอยกระทงเนาะมือออกพรรษาพี่น้องมื้อนี้เนาะ <coughs>
ไปคิดว่าจะวันนี้
เว้ามาแล้วก็ <coughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเพื่อนเฮาเนาะไปพักผ่อนก่อนพี่น้องเนาะก็
บอกว่า
มาจากประเทศลาว
พอได้มีแห้งนะเบิ่งทีมงานเฮาว่าจะได้แซ่บบ่ ฮะ
เจอยู่
เจ้ามี
แซ่บอยู่บ่
ที่งามคอยซื้อ เวสเกมมันนะมัสกอ
ซอยจุว่าจะได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ เออก็เป็น
กะสิพากันเข้าไปพักผ่อนอยู่เพื่อนก่อนเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย